เพื่อนๆสังเกตเหมือนกันไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทเลอร์แอบชอบเหมยหลินอยู่หรือเปล่า วันนี้เนยเอาข้อมูลสนุกๆจาก Fan Theory มาฝากทุกคนกันค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
Overachieving dork narc.
I accept and embrace all labels. Oops. Hey!
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Screen Rant ด้วยนะคะ มีแฟนๆเขาตั้งทฤษฎีกันว่าไทเลอร์จริงๆแล้วแอบชอบเหมยหลินหรือเปล่า เริ่มตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องที่เราจะเห็นไทเลอร์มาล้อเหมยหลิน จากการที่คุณแม่หมิงไปโวยวายใส่เดวอนที่ร้านเดซี่มาร์ทหลังจากนั้นไทเลอร์ก็พยายามจะให้เหมยหลินไปงานปาร์ตี้วันเกิดของตัวเองที่บ้านให้ได้ด้วยการจ้างเป็นแพนด้าแดงเพื่อแลกกับการที่เหมยหลินและเพื่อนๆ จะมีเงินมากพอเพื่อไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตวงโฟร์ทาวนั่นก็เลยเป็นที่มาที่แฟนๆ นะคะ เขาแอบคิดกันไปค่ะว่า หรือว่าไทเลอร์นั้นแอบชอบเหมยหลินกันอยู่หรือเปล่า ไทเลอร์เนี่ยทำท่าทางดูเหมือนไม่ชอบ จริงๆ แล้วเนี่ยแกล้งทำในตอนแรก แต่หลังๆ เนี่ยเห็นพฤติกรรมของไทเลอร์แล้วรู้สึกว่าอยากใกล้ชิดเหมยหลินมากกว่า และเพื่อนๆ ล่ะคะ คิดว่ายังไง คิดว่าไทเลอร์แอบชอบเหมยหลินไหม ลองคอมเมนต์มาบอกเนยหน่อยนะคะ